คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นคลิปที่ผมนั้นจะนำเอาคลิปเก่านั้นมาพากย์แบบ remake ใหม่นะครับ ก็คือคลิปแรมโบ้นี่เองนะครับ ดูเสร็จอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกับช่องด้วย ไม่งั้นเจอผมแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมือง City Seventeen เมืองแห่งความชิบหาย เอ้ยมึงโยนกระป๋องนี้ลงถังขยะสิวะ โยนมันซะ เออ เฮ้ยจับมันอยู่นี่เอ้ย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 ไอ้ปล่อยกูเอ้ยเอ้ยจับมันเอ้ยจับมันเออเอ้ยไม่อยู่แล้วเว้ย แม่งเมืองเสียงเคร่ง ถามไปจัดการเฮ้ยหลบไปไอ้เหี้ยกูบอกให้หลบหลบไอ้เหี้ยตามมันตลอดเลย ได้ ตายเลยเลยนะครับตาเอ้ยโดนแน่หนุ่มน้ำเออ เออเอ้ยตายหมดโอ้ยแมลงหน้าทีเดียว อุ้ย ไม่ทหาร ทหารตาย เฮ้ยได้ยินไหมเฮ้ยนี่มึงเป็นทหารกูปะเนี่ยมึงใคร หนุ่มน้ามึงไงฮะ เย้ เฮ้ยนี่ซ้อมอะไรวะเนี่ยตายซะ ตายซะไอ้เหี้ย เสียงภาคภาษาไทยโดยไผ่เกมเมอร์ไทย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ